มาตามความฝันของคุณยาย นี่มาตามคุณยายนะครับนี่เพิ่นฝันไป <laughs> สวัสดีครับฝันเราบ่ครับ คุณยายครับ
โอ้ยฝันหน่อยๆฝันหน่อยๆฝันหน่อยๆยามมื้อเช้าสิลูก
โอ้ฝันหน่อยๆเดี๋ยวก็เด้อสนะ เดี๋ยว บ่ เดี๋ยวพอเฮียงสิให้คุณยายเพิ่นเว้าความฝันสู่ฟังเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันมาจังใดคุณยายฝันว่าจั่งใดเนาะงวดนี้เนาะ
คุณยายก็ฝันหน่อยๆฝันสิลูก นี่เสียงแตกมาใส่ หัวนี่ว่า1 4 แสนมาสั่นนี่ตอนนี้ล่ะ
เอา 1 4 แสนตี
1 4 แสน
ไม่สิบ่เป็น140บ่เนาะบัดทีนี้ <laughs> 1 4 แสน
กับอันนึงแม่ก็ซื้อ502ไว้ก็ฝันดีดีว่าคนมันออกมาไหวแซวแซวอยู่
โอ้
นั่นล่ะตัวหนึ่ง
โอ้คุณยายเพิ่นฝันว่า เพิ่นซื้อเลข502ไว้นะครับเพิ่นก็เลยฝันว่า มีคนมานบมาไหว้เพิ่น เลขคือสิมีแต่ศูนย์แต่เนาะงวดนี้เนาะ เพิ่นซื้อ520ไว้นะครับ แต่ว่าก็ เพิ่นก็ฝันดีดีแต่ว่าเมื่อเช้านี่เพิ่นฝันว่า มีคนมาบอกหรือจังใดคุณยาย
เป็นเสียงมาเลย
เป็นเสียงมาเลย
เป็นเสียงมาเลยเสียง มา1 4 แสนว่าสั่นว่าแม่ก็เลยลูกเลยหูเมียเลย
โอ้1 4 แสนตี
1 4 แสน
ไม่มันสิบ่คืองวด380บ่ฮะ
ก็สิคืออยู่ดอกคือ
<laughs> 380งวดนั้นก็ออก308เนาะ งวดนี้1 4 แสน
1 4 แสนว่าสั่น
เอา ทั้งสิมาแบบเดียวกันเถอะเนาะว่ามันสิเป็นโชคลาภอยู่บ่เนาะพี่น้องท่านผู้ชมก็ได้ ฟังอยู่ก็จดไว้น้ำเด้อครับเด้อจดเอาไว้น้ำนะครับหลายงวดแล้วนะครับคุณยายเพิ่นบ่ได้ให้แนวทาง เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งแอดมินก็เว้นไป เพราะว่าเพิ่นก็บ่ฝัน มันฝันมันก็บ่ใครเข้านะครับ บ่เข้าอยู่2 งวด งวดนี้เพิ่นก็ฝันแบบคล้ายๆของเก่าแล้วนะครับ งวดที่เพิ่นฝันเข้า3โตนั่นก็ มีคนมาบอกเพิ่นว่า380นะครับ380เลขก็ออก308นะครับงวดนั้นจำได้ถูกกัน ยกช่องเลยรวยยกช่องถูกกันทั่วประเทศนะครับ งวดนี้คุณยายเพิ่นผัดฝันอีก เพิ่นผัดฝันว่ามีคนมาบอกว่า1 4 แสนว่าซั่น1 4 แสนห้วย แสนลงท้ายมันต้องมีเลขศูนย์เนาะ
ต้องมีเลขศูนย์
ต้องมีเลขศูนย์นี่คุณยาย
ต้อง
หนึ่ง
ก็ได้คือว่ามัน140นั่นล่ะ
น่าสิเป็น
ในใจ
140ติในใจคุณยาย
140 104ไปจังซี่ล่ะแม่ว่า
ฝันมื้อเช้านี่บ่บ่แม่นฝันแม่นบ่หรือจังใด
ว่าบ่ได้ฝันหรอกเป็นเสียงมาเลยแม่
โอ้เป็นเสียงมาเลย
มันเป็นเสียงมาใส่สมองนี่เลยแม่ แม่ได้ลุกขึ้นเลยโอ้เพิ่นบอกเลขแล้วตัวนี่ว่า
งวดก่อนคุณยายถูกบ่ที่ผมบ่ได้มาติดตาม
อัน แม่ถือ06ละ10 บาท
ว้า
ถือ06 10 บาท
<laughs> เนี่ยสั้นแล้ว
บักจงก็ถือเศร้าบักคนก็ถือเศร้า
โอ้
นั่นละเขาได้6006หมดทุกคนซุ่มนั่น แม่ซื้อน้ำเขาซื้อน้ำลูกกันละ
บ่โอ
เขาฝันกูก็ซื้อน้ำเขากันนะว่า
้ แต่หยอดน้ำมู10 บาทก็เลยได้เลย
10 บาท
<laughs> เฮ้ยงวดนี้ก็สิบ่ได้หมดที่หมดแดนบ่140นี่ แต่ว่าในความในคนมาบอกว่า14 แสนเด้อพี่น้องเด้อ คุณยายเพิ่นก็เลยว่ามันสิบ่เป็น140บ่ว่าซั่น ตัวเลขที่คุณยายฝันนะครับ แต่ว่าคุณยายก่อนที่คุณยายสิฝันเพิ่นก็ได้ซื้อเลขไว้502เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีดี ฝันว่าจังใดตอนซื้อแล้วคุณยายตอนซื้อเลขแล้ว
การ ฝันมา มีคนมาเฮียนมาหา
ครับ
มีแต่ผู้ชายผู้หญิงก็มีหรอกคือตั้งหากซุ่มมารุ่นมาไหวอยู่โคบโคบอยู่กันยังวะ
โอ้มายกมือไหว้
เขามานกมาไหวอยู่โคบโคบอยู่
โอ
คนว่าคือยัง้คนหูจักกันแต่เก่าแต่ว่าแม่บ่หูจักเขาดิ แต่ว่าเขาคือจังคนหูจักกันไว้แต่เก่านี่
เป็นเรื่องๆบ่ครับ
มายกมือไหวอยู่โคบโคบไม่ยางมาเขามา ยกมือไหวโคบโคบอยู่จังมาสอนให้พูนกับแม่ศูนย์ฟัง กูถือเรียกไว้มีคนมานมมาไหวกูอยู่อันมันสิแมนอยู่บ่พูนมาสั่นบอกว่า
ผัดมื้อเช้านี่ผัดฝันนั่นว่าผัดมีคนมาบอกติ ว่าฝันกับบ่แม่นว่าบ่ฝันกับผัดบ่แม่นติ
มีแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงมาบ่ครับ
เป็นสีมาแต่เก่า เป็นแต่เสียง หาเป็นคนก็มีแต่โดนๆเป็นคนมาบอก
แต่ว่าก็ตามที่สังเกตคันสิเป็นโชคลาภนี่สิเป็นจังซั่นเด้เนาะ
คือมันมีแต่เสียง
มีคนมาบอก กับบ่บอกตรงๆนี้ก็สิบอกเป็นแบบนั้นนะ
บอกเป็นปัญหาจากน้อย
บอกเป็นปัญหาจากหน่อยคือยัง380จังซี่ วันนี้ก็ว่า1 4 แสน โอ้ สิแม่นโชคลาภ
1-4 แสนแม่ก็ เมียคุยโปรดโอ้ คนบอกเลขว่านี่นะ
บ่ได้ฝันต่อไปอีกเป็นบ่ครับ
บ่ลูกเลย
ซ้ำนั่นเลย
ซ้ำนั่นเลย
โอ้
มาบอกคักๆแกเห็นไหม
โอ้ครับเดี๋ยวแอดมินสิขึ้นตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่นะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ502นี่คือคุณยายเพิ่นซื้อไว้แล้วนะครับเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นเลยมาฝันดีว่ามีคนมานบมาไหว้ฮอดงานฮอดศาลเลยครับเด้อ นะครับ ส่วน140นี่นะครับ มีคนมาบอกนะครับ งามสีแจ้งมีคนมาบอกเพิ่นว่า14 แสนนะครับคุณยายเพิ่นก็เลยตี140นะครับ เดี๋ยวสิเพิ่มเติมให้
มือเศร้านี่คักนี่นะ
มื้อเช้านี่บอก
มือเศร้านี่
ก่อนนี้ผมสิมาตอนนี้
มือเศร้าว่าจะมาเว้าให้พูดกันแม่ฟังอยู่บ่ได้มา
แสดงว่ามาแบบเก่าแล้วล่ะสนะ
เดี๋ยวเก้า
นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้502นี่เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็ฝันดีนะครับฝันว่ามีคนมาไหว้มากราบมาไหว้ฮอดเฮือนคือจังคนพี่น้องเฮามายามกันนี่แหละเนาะ
เห็นกัน
บัดที่นี่ก็ มื้อเช้านี่ผัดมีคนมาบอกนะครับ คนบอกนี่14 แสนนะครับคุณยายเพิ่นเลยคิดว่าน่าสิเป็น140นะครับ ก็มาแบบคล้ายๆกันกับงวด380นะครับหรือว่า380เลขก็แล้วออก308ข้างล่างออก03นะครับงวดนั้นเนาะอันพี่น้องจำได้เขาก็เคยตามคุณยายอยู่เกี่ยวกับโชคลาภนะครับความฝันของเพิ่น นะครับผู้เฒ่าผู้โถนี่เพิ่นก็สิฝันดีฝันแม่นนะครับ แอดมินก็พยายามตามเพิ่นอยู่ตลอด คันงวดใดเพิ่นบ่ฝันก็คือบ่เห็นคลิปนะครับงวดนี้เพิ่นฝันแล้วพี่น้องก็เลยเห็นคลิป ตัวเลขอยู่นี่แอดมินก็คิดว่ามาแน่นอนนะครับมาแน่นอนสำหรับเลขของคุณยายทองใบนะครับเนาะ คุณยายเพิ่นบ่แพงดอกเพิ่นก็แบ่งปันนะครับ
แม่งมีเนาะ
แมงยุไอช่วงนี้ช่วงของแมงมี
ตอนตา ตานั่งตาเฮียงจืนท่านมันแห้งก่อน
ถือได้แม่พอได้ค่าหมากค่าผู้เนาะคุณยายเนาะ
สาธุ แม่น
ออกมาตรงๆอีกให้รวยยกช่องรวยกันทั่วประเทศอีกได้แม่งวดนี้ก็ได้ ครับแนวทางของเพิ่น
สาธุ เป็นความจริงนะแม่
แต่ว่าก็เปลี่ยนที่ผิดสังเกตอยู่ดิกันเพิ่นฝันได้ปุ๊บเพิ่นงวดใดเพิ่นคิดฮอดแอดมินนี่ กันมา ปั๊บคือจังความคิดของเพิ่นนี่เลขเข้ารถดิ
เป็นหยังคือ
เนาะ
แม่คือจุย ไม่มาจนว่ากูเสพูดโทรไปบอกลูกซะว่ากูคือจังได๋เลยว่าพูดนะ
คือจากเว้าแท้ที
อยากบอกให้ฟังแม่ เป็นจังสั่นกันยังว่าใจแม่ แต่กูมือว่าเป็นหนังนี่มือเศร้าน่ะแปลกกันยังว่า
เปลี่ยนแปลกๆอยากให้ลูกมาหาที
กูอยากเว้าให้ฟังแต่น้องน้องว่า
ย่านลืมเนาะ แต่ว่าก็ตั้งใจอยู่ว่าสิมาหาคุณยายอยู่แล้วนี่ เพราะว่ามันใกล้มือมาแล้วเนี่ย ใกล้มือมาหาเที่ยคุณยายเพิ่นฝันดีมื้อนี้วันที่29 30 31อีก 2-3 มื้อนะครับ พี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ คืออยู่ดอกมื้อนี้ก็หน้าตาสดใสหัว แจ๊ะๆอยู่
ตาเสียยี่กี้อยู่นี่ล่ะ
ว่า
เป็นหายเนาะตาแม่
ตะกี้ก็ขันย้ำไหนมื้อใดเพิ่นนั่นหัว เว้าหนัวหัวมวนหน้าตาสดใสดีแม่นโลดเด้ พี่น้องอย่าเผลอนะครับเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเอาอาจจะได้ค่ามาค่าผู้เฒ่า นะครับ เป็นแนวทางของเพิ่นพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ คุณยายเพิ่นซื้อไว้แล้วละ502นะครับ แล้วเพิ่นก็ฝันดีพร้อมฝันว่ามีพี่น้องมายามมากราบมาไหว้
ซื้อลอตเตอรี่
ส่วน140นี่ก็มีคนมาบอกเพิ่นว่า ยามมื้อเช้านี่นะครับ มื้อเช้าก่อนที่แอดมินสิมาหาเพิ่นนี่ มีคนบอกว่า14 แสนนะครับเพิ่นก็เลยว่าต้องเป็น140นะครับ อันนี้ก็เป็นความฝันนะครับเป็นความฝันของคุณยายนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่ง อาจจะเป็นโชคลาภอีกงวดหนึ่งเพราะว่าคุณยายเพิ่นสิมักสิโชคดีตลอดงวดที่ผ่านมาน่ะก็เพิ่นก็ถือมัดครอบครัวคุณยายก็ถือคือกันแต่ว่าแอดมินเพิ่นบ่ได้มาตามเพิ่นนะครับ บ่ได้มาตามเพิ่น
ลูกชายก็ได้0660ลูกเขยก็ได้
บ่โอ้ได้
ก็ชื่อย้อนบักกลเนาะมันบอกบับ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 
บ่ โอ้เพิ่นเว้าดูอะไรก็ได้ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำมันเคยฝันชิวกว่าสิแม่ซื้อน้ำมัน
ครับ แม่นอยู่งวดนั้นเพิ่นก็ฝันซ้ำคือกันเนาะ งวดมันออก0880นั่น 3003นั่น
บ้านนี้มันฝันได้ คำลงท้ายว่า20แต่ว่าจังไดบุตรมีแม่ก็ลืมแล้วมันหลายมื้อแล้ว
มันหลายมื้อแล้วติ
คำลงท้ายว่า20เนาะ มันก็ถือตัวกูถือตัวนี่นะ
ครับพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งหาเที่ยเป็นโชคลาภอีหลีนะครับคุณยายเพิ่นก็แบ่งปันมาให้นะครับโชคลาภเพิ่นบ่แพงไว้เด้นะครับเพิ่นบ่แพงไว้ผู้เดียวเพิ่นเอามาปันพี่ปันน้อง
แพงเห็นหยัง บ่แม่นเงินเฮาเนาะเงิน
เงินกับเงินผู้อื่น
ปันกันใส่เนาะ
<laughs> เงินปันกันใส่ก็สั่นคุณยายว่ามาได้ปันกันแค่ละงวดนี้
เงินปันกันใส่
ขอให้พี่น้องในช่องของเฮานะครับรวยกันยกช่องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นบุญเป็นคุณนี่หรือคุณยายเพิ่นเอามาเว้าสู่ฟังธรรมดาแล้วคนสิแพงเลขนะครับแต่คุณยายเพิ่นบ่แพง เพิ่นว่าบ่แม่นเงินเฮาดอกว่าซั่นเอาไปปั่นกันใส่รถเพิ่นว่า <laughs> อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ